ท่านเคยถามตัวเองหรือไม่ ว่าศิลปะที่แท้จริง ต้องแลกมาด้วยอะไร หยาดเหงื่อ หยาดน้ำตา หรือหยาดโลหิต มีเรื่องเล่าในหมู่นาฏศิลป์โบราณว่า การร่ายรำที่งดงามที่สุด คือการร่ายรำที่อุทิศแด่ครู แต่ถ้าหากครูของท่านไม่ใช่มนุษย์ล่ะ ถ้าครูของท่านคือวิญญาณที่ถูกจรจำด้วยความรัก ความแค้น และความปรารถนาที่จะร่ายรำอีกครั้ง ถ้าการสอนของท่านคือการเข้ามาสวมร่าง บังคับให้ร่างกายของท่านบิดเบี้ยว เคลื่อนไหวในท่าที่เหนือมนุษย์ และถ้าค่าครูที่ท่านต้องจ่าย ไม่ใช่แค่พวงมาลัย แต่คือร่างกายและจิตวิญญาณของท่านเอง ค่ำคืนนี้ ผมจะเล่าตำนานบทใหม่ของผีนางรำที่จะทำให้ท่านมองการร่ายรำอันอ่อนช้อยงดงาม เปลี่ยนไปตลอดกาล นี่คือเรื่องราวของท่ารำต้องห้าม และเสียงระฆังข้อเท้าที่เมื่อใดมันดังขึ้น นั่นหมายความว่า การออดิชั่นครั้งสุดท้ายได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ณวิทยาลัยนาฏศิลป์เก่าแก่แห่งหนึ่งของกรุงสยาม มีเรือนไม้หลังหนึ่งที่ถูกปล่อยให้รกร้างอยู่ท้ายสถาบัน มันคือเรือนซ้อมรำโบราณที่ไม่มีใครกล้าใช้งาน ณใจกลางของเรือนไม้นั้น มีห้องซ้อมกระจกแปดทิศ ห้องที่ถูกปิดตายด้วยโซ่ตรวนและสายสิญจน์มานานหลายสิบปี ตำนานเล่าว่า ห้องนั้นคือที่สถิตของดวงวิญญาณเจ้าจอมอนง นางรำผู้เป็นเลิศที่สุดในแผ่นดินในสมัยรัชกาลก่อน เจ้าจอมอนงคือผู้คิดค้นท่ารำที่เชื่อกันว่างดงามและทรงพลังที่สุด นามว่าระบำอสุรา ท่ารำที่จำลองการต่อสู้ของอสูรที่ทั้งแข็งกร้าวดุดัน แต่ก็แฝงไว้ด้วยความอ่อนช้อยจนแทบหยุดลมหายใจ แต่ก่อนที่นางจะได้แสดงระบำนี้ถวายหน้าพระที่นั่ง นางก็ถูกศัตรูหัวใจลอบทำร้าย ข้อเท้าของนางถูกทุบจนแหลกละเอียด นางไม่สามารถร่ายรำได้อีกตลอดชีวิต ด้วยความเจ็บปวดทั้งกายและใจ เจ้าจอมอนงได้สวมกำไลข้อเท้าเงินที่มีกระเพื่อนหรือระฆังเล็กเพียงข้างเดียว ซึ่งเป็นของสำคัญที่นางจะใช้ในการแสดง แล้วจบชีวิตตัวเองลงในห้องกระจกแปดทิศแห่งนั้น นับแต่นั้นมา วิญญาณของนางก็ไม่ได้ไปไหน นางกลายเป็นครูผี ผู้เฝ้ารอและค้นหานักเรียนที่มีพรสวรรค์ เพื่อที่จะสอนระบำอสุราให้สมบูรณ์ แต่การสอนของนางไม่ใช่การบอกเล่า แต่คือการเข้ารำคือการใช้ร่างของนักเรียนเป็นภาชนะ เพื่อที่นางจะได้กลับมาร่ายรำอีกครั้ง เสียงคลิงเบาๆของระฆังข้อเท้าที่ดังขึ้นในยามวิกาล คือสัญญาณว่าครูผีกำลังมองหาลูกศิษย์คนใหม่อยู่
การแข่งขันนาฏศิลป์ไทย ชิงถ้วยพระราชทานระดับประเทศกำลังจะเริ่มต้นขึ้น และวิทยาลัยนาฏศิลป์แห่งนี้มีสิทธิ์ส่งตัวแทนได้เพียงหนึ่งเดียว นักเรียนปีสุดท้าย4คน ผู้เป็นหัวกะทิของรุ่น ต่างหมายปองตำแหน่งนี้ ลินิน หญิงสาวผู้มีท่วงท่าที่ถูกต้องตามตำราทุกกระเบียดนิ้ว แต่ครูมักจะติว่าการรำของเธอนั้นไร้หัวใจ อิงฟ้า เพื่อนสนิทของลินิน นางรำผู้มีใบหน้างดงามและรอยยิ้มที่อ่อนหวาน ลีลาของเธอดูมีเสน่ห์แต่ขาดความแข็งแรง การชายหนุ่มหนึ่งเดียวในกลุ่ม ผู้มีพรสวรรค์และร่างกายที่แข็งแรง ท่วงท่าของเขาทรงพลัง แต่ก็แข็งกระด้างและเต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน และครูมาลี ผู้อำนวยการสถาบันวัยชรา ผู้กุมความลับของเรือนไม้โบราณเอาไว้ และเฝ้ามองการแข่งขันของลูกศิษย์ด้วยแววตาที่หนักใจ การแข่งขันภายใน เข้มข้นขึ้นทุกวัน การ ผู้ซึ่งต้องการจะเป็นผู้ชนะเหนือสิ่งใดๆได้แอบไปค้นคว้าในห้องสมุดเก่า และได้พบกับสมุดบันทึกส่วนตัวของเจ้าจอมอนง มันบรรยายถึงความงดงามของระบำอสุรา และบอกไว้ว่าเคล็ดวิชาทั้งหมดซ่อนอยู่ในการสะท้อนของกระจกเงาในห้องต้องห้าม คืนหนึ่ง การ ตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกห้าม เขาแอบตัดสายสิญจน์แล้วใช้ชะแลงงัดโซ่เข้าไปในเรือนไม้โบราณ บรรยากาศข้างในนั้นเย็นเยียบและเงียบสงัด เขาก้าวเข้าไปในห้องกระจกแปดทิศ ในความมืดแสงจันทร์ส่องลงมากระทบกับวัตถุชิ้นหนึ่งที่วางอยู่บนแท่นบูชากลางห้อง มันคือกำไลข้อข่าวเงินเก่าคร่ำคราที่มีกระพอนหรือระฆังเล็กๆห้อยอยู่เพียงลูกเดียว การ เหมือนถูกมน เขาค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบมันขึ้นมา กลิ้ง เสียงระฆังเล็กๆนั้นดังขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่เสียงของมันกลับก้องกังวานไปทั่วทั้งห้อง มันเป็นเสียงที่ไม่ใสดังกลิ้ง แต่เป็นเสียงที่แหบและแตกร้าวเหมือนเสียงโลหะที่ถูกไฟเผา ทันทีที่เสียงนั้นดังขึ้น การ ก็รู้สึกได้ถึงลมเย็นวูบหนึ่งที่พัดผ่านต้นคอของเขาไป เขารู้สึกเหมือนมีคนกำลังยืนซ้อนอยู่ด้านหลังเขา แล้วกระซิบที่ข้างหูว่า ในที่สุด ก็มีคนกล้าพอ การตกใจ เขารีบวางกำไลลงแล้ววิ่งหนีออกมาจากเรือนหลังนั้น โดยที่ไม่รู้เลยว่าการปลุกครูผีได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว และ บทเรียนแรก กำลังจะเริ่มต้น
วันรุ่งขึ้นในการซ้อมใหญ่ทุกคนก็ต้องตกตะลึง การร่ายรำได้อย่างที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนท่วงท่าของเขาทั้งแข็งแกร่งและอ่อนช้อยในเวลาเดียวกัน ทุกการเคลื่อนไหวสมบูรณ์แบบและเต็มไปด้วยจิตวิญญาณที่น่าขนลุก เขากลายเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งในทันที
แต่ลินินผู้ช่างสังเกตกลับเห็นความผิดปกติ บางครั้งขณะที่การร่ายรำเธอเห็นแววตาของเขาเบิกกว้างด้วยความเจ็บปวดและตื่นตระหนก ราวกับว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ควบคุมร่างกายของตัวเอง บางครั้งข้อมือหรือข้อเท้าของเขาบิดหมุนในองศาที่มนุษย์ปกติไม่น่าจะทำได้ แล้วเขาก็จะชะงัดไปพร้อมกับสีหน้าที่ซีดเผือด และที่น่าแปลกที่สุด ลินินมักจะได้ยินเสียงกริ้งเบาๆดังขึ้นทุกครั้งที่เขาเคลื่อนไหว ทั้งที่เขาไม่ได้สวมกำไลข้อเท้าใดๆเลย ความสงสัยและความริษยาทำให้อิงฟ้าตัดสินใจแอบตามการไปในคืนหนึ่ง เธอเห็นเขาย่องเข้าไปในเรือนไม้ต้องห้ามหลังนั้นอีกครั้ง อิงฟ้าแอบดูผ่านรอยแตกของผนังไม้ ภาพที่เห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ การกำลังไร่รำอยู่กลางห้องกระจกแปดทิศเพียงลำพัง แต่เงาสะท้อนในกระจกทั้งแปดบานกลับไม่ใช่เงาของเขาคนเดียว ในกระจกทุกบานปรากฏเงาของหญิงสาวในชุดนางรำโบราณกำลังร่ายรำซ้อนทับอยู่กับร่างของการ นางรำในกระจกกำลังสอนกำลังบังคับให้ร่างของการเคลื่อนไหวตามนาง อิงฟ้าตกใจจนเผลอส่งเสียงออกมา ครูผีรับรู้ได้ถึงการมีอยู่ของเธอ เงาในกระจกทุกบานหยุดรำแล้วหันขวับมาจ้องมองที่อิงฟ้า อิงฟ้ากรีดร้องได้แล้ววิ่งหนี แต่ดูเหมือนจะสายไปเสียแล้ว วันต่อมาอิงฟ้าเริ่มมีอาการแปลกๆ เธอเริ่มปวดเมื่อยตามร่างกายอย่างรุนแรง ลินิน ช่วยด้วย ฉันควบคุมนิ้วตัวเองไม่ได้ นิ้วมือของอิงฟ้าเริ่มบิดงอ จัดเป็นท่ารำจีบหรือตั้งวงด้วยตัวของมันเอง อาการของเธอหนักขึ้นเรื่อยๆ ในตอนกลางคืน เธอมักจะละเมอลุกขึ้นมาร่ายรำท่วงท่าแปลกๆที่เธอไม่เคยเรียน ทั้งที่ยังหลับตาอยู่ ร่างกายของเธอกำลังถูกใช้เป็นหุ่นเชิดอยู่ ลินินด้วยความเป็นห่วงเพื่อนสุดหัวใจ เธอจึงตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากครูมาลี เมื่อครูมาลีได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็หน้าถอดสี แล้วน้ำตาก็ค่อยๆไหลออกมา มันตื่นแล้ว ครูพยายามจับผนึกมันไว้ แต่ในที่สุดมันก็ตื่นขึ้นมาจนได้ ครูมาลีได้เล่าตำนานทั้งหมดของเจ้าจอมอนงและระบำอสุระให้เธอฟัง ระบำอสุราที่แท้จริง คือท่ารำที่แสดงถึงการปลดปล่อย แต่เมื่อจิตของเจ้าจอมเต็มไปด้วยความแค้นท่ารำนั้นจึงถูกบิดเบือน มันกลายเป็นการจองจำ มันจะบังคับให้ร่างของศิษย์ร่ายรำจนกว่ากระดูกทุกชิ้นจะแหลกสลาย แล้วจัดร่างนั้นให้เป็นท่าจบของระบำที่อัปลักษณ์และน่าเวทนาที่สุด และในคืนนั้นเองคำพูดของครูมาลีก็เป็นจริง ลินินเข้าไปในห้องนอนของอิงฟ้า แล้วก็พบกับภาพที่ทำให้เธอต้องกรีดร้องออกมา ร่างของอิงฟ้าบิดเบี้ยวผิดรูป แขนขาถูกหัก และจัดให้อยู่ในท่ารำที่วิปริต ดวงตาของเธอเบิกโพลงแข็งค้างด้วยความเจ็บปวดและหวาดกลัว เธอได้กลายเป็นผลงานชิ้นแรกของครูผีไปเสียแล้ว และบนข้อเท้าของเธอมีรอยช้ำราวกับถูกกำไลที่มองไม่เห็นรัดไว้แน่น การตายของอิงฟ้าถูกสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่ลินนินกับการรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้เหลือผู้เข้าแข่งขันเพียง2 คน ครูผีได้คัดเลือกลูกศิษย์ที่อ่อนแอที่สุดทิ้งไปแล้ว และตอนนี้มันกำลังจะตัดสินว่า ใครคือผู้ที่เหมาะสมที่สุด ที่จะเป็นร่างทรงให้กับระบำสุดท้ายของนาง ความกลัวทำให้การสติแตก เขาสารภาพกับลินินทั้งหมด เรื่องที่เขาเข้าไปในห้องต้องห้าม และเป็นคนปลุกคำสาปขึ้นมา ผมขอโทษลินิน ผมแค่อยากจะชนะ ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ เขาร้องไห้ มันไม่ได้ต้องการแค่ร่างเดียวอีกต่อไป แต่ต้องการร่างที่ดีที่สุด เสียงคลิ้งของระฆังเริ่มดังขึ้นรอบตัวของทั้งลินินและการ ร่างกายของพวกเขาเริ่มขยับเอง นิ้วมือ แขน ขา เริ่มจัดท่ารำของระบำอสุราโดยที่พวกเขาไม่ได้สั่ง มันคือการต่อสู้กับร่างกายของตัวเอง คืนนั้นคือคืนตัดสิน ครูมาลีจัดให้มีการแสดงรอบสุดท้าย เพื่อคัดเลือกตัวแทน การแสดงนี้ไม่ได้มีผู้ชม มีเพียงกรรมการคือครูมาลี และนักเรียนคือลินดินกับการ แต่พวกเขาทุกคนรู้ดีว่า มีผู้ชมอีกตนหนึ่งกำลังเฝ้ามองอยู่ในเงามืด และรอคอยที่จะเลือกนักแสดงนำของมัน ดนตรีเริ่มบรรเลง การด้วยความกลัวตาย เขาตัดสินใจที่จะยอมแพ้ต่อครูผี เขาพยายามจะร่ายรำระบำอสุราให้สมบูรณ์แบบที่สุด หวังว่าหากเขากลายเป็นศิษย์รัก นางอาจจะไว้ชีวิตเขา ท่วงท่าของเขาทรงพลังและน่ากลัว ทุกกายเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราด แต่ลินนิน เธอทำในสิ่งที่แตกต่างออกไป เธอนึกถึงเรื่องราวของเจ้าจอมอนง นึกถึงความรัก ความเจ็บปวด และความปรารถนาที่จะร่ายรำ เธอยืนนิ่ง หลับตาลง แล้วเริ่มร่ายรำ บทเพลงที่เธอรำไม่ใช่ระบำอสุรา แต่เป็นระบำอภัยทาน ท่วงท่าของเธอไม่ได้แข็งกร้าว แต่กลับนุ่มนวลและเต็มไปด้วยความสงสาร ทุกการจีบ ทุกการตั้งวง ทุกย่างก้าว เธอไม่ได้รำเพื่อแข่งขัน แต่เธอกำลังรำเพื่อปลอบประโลมดวงวิญญาณที่เจ็บปวดของเจ้าจอมอนง เธอกำลังสื่อสารผ่านท่ารำว่า ฉันเข้าใจ ฉันให้อภัย ท่านไม่ต้องเจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นในห้องโถง ร่างของการที่กำลังร่ายรำระบำอสุราอย่างบ้าคลั่ง เริ่มมีเสียงครอบแครบ ครูผีซึ่งไม่พอใจที่ถูกขัดจังหวะ ได้ทุ่มเทความโกรธทั้งหมดไปที่ร่างของการ กระดูกแขน ขา และซี่โครงของเขาเริ่มหักและบิดเบี้ยว เขาล้มลงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด กลายเป็นหุ่นเชิดที่พังทลาย แต่ครูผีไม่ได้สนใจเขาอีกต่อไป ดวงจิตของนางกำลังจับจ้องมาที่ลินิน ท่ารำแห่งการอภัยทานนั้น เหมือนน้ำเย็นที่ชโลมลงบนบาดแผลที่ถูกเผาไหม้มานับร้อยปี ความเครียวขราดของนางค่อยๆสลายไป ถูกแทนที่ด้วยความเศร้าและความอาดูร เสียงคลิ้งที่เคยแหบร่าและน่ากลัว บัดนี้ค่อยๆเปลี่ยนเป็นเสียงที่ใสกังวาน และที่กลางห้องโถง ปรากฏร่างโปร่งแสงของหญิงสาวในชุดนางรำโบราณ งดงาม แต่แววตาติ๋มไปด้วยน้ำตา ข้อเท้าข้างหนึ่งของนาง มีรอยแผลเป็นที่น่ากลัว
เจ้าจอมอนงปรากฏกายขึ้น นางไม่ได้น่ากลัว แต่น่าเวทนา นางมองมาที่ลินิน แล้วค่อยๆย่อกายลง ทำท่าขออภัย เป็นการขอบคุณ และเป็นการขอโทษ ก่อนที่ร่างของนาง จะค่อยๆเลือนหายไป กลายเป็นละอองแสงเงิน เสียงระฆังเงียบลง คำสาปได้จบสิ้นแล้ว
การรอดชีวิต แต่ก็ต้องพิการ ไม่สามารถร่ายรำได้อีก ลินินได้รับเลือกเป็นตัวแทน แต่เธอสละสิทธิ์ เธอหมดสิ้นซึ่งความทะเยอทะยานในการแข่งขัน เรือนไม้โบราณและห้องกระจกแปดทิศ ถูกผนึกไว้อย่างถาวร หลายปีผ่านไป ลินินกลายเป็นครู เช่นเดียวกับครูมาลี เธออุทิศชีวิตให้กับการสอนนาฏศิลป์แก่เด็กๆรุ่นใหม่ โดยเน้นย้ำเสมอว่า หัวใจของการร่ายรำไม่ใช่ชัยชนะ แต่คือความเคารพและความเข้าใจ บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังสอนเด็กรุ่นใหม่หัดรำ เด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหาเธอ ครูคะ หนูทำกำไลข้อเท้าหายไปข้างหนึ่งค่ะ หาไม่เจอเลย ครูลินินยิ้ม แล้วบอกให้เด็กลองไปหาดูดีๆ ขณะที่เด็กหญิงวิ่งจากไป ครูลินินก็มองตาม แล้วเธอก็ต้องใจหาย ที่ข้อแถวของเด็กหญิงคนนั้น เหลือเพียงกำไลข้อเท้าข้างเดียว และทุกครั้งที่เด็กคนนั้นขยับ ครูลินินก็ได้ยิน มันไม่ใช่เสียงกริ๊งกริ๊งของกำไลปกติ แต่เป็นเสียงเคลงที่แหบพร่าและแตกร้าว เสียงที่เธอคุ้นเคย วิญญาณของเจ้าจอมอาจจะไปสุคติแล้ว แต่ระบำของท่าน คำสาปของท่านอาจจะไม่ได้หายไปไหน มันอาจจะยังคงหลับไหล สถิตอยู่ในทุกท่วงท่า ทุกจังหวะ และทุกเสียงกรุงกริ้งของกำไลข้อเท้า เฝ้ารอลูกศิษย์คนต่อไป ที่มีความปรารถนาในใจมากพอ ที่จะปลุกครูผีให้ตื่นขึ้นมาร่ายรำอีกครั้ง